สวัสดีวันจันทร์แห่งชาตินะครับ วันนี้ได้ช่างมือโปรนะครับ มาจากบางนาทาวเวอร์ซิตี้แมนชั่นใช่ป่าวะอ่าเฮ้ยเดี๋ยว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 อันนี้มันใช่แว่นเชื่อมเหรอวะพี่นะแล้วแต่ความถนัดสวัสดีทักทายทุกคนนะครับ วันนี้มาดูเบื้องหลังการเว้าเชสซีนะครับ เขาบอกว่าที่นี่ทำแพงก็แพงจริงๆครับผม <laughs> แพงไหมลูกพี่หัวหน้าช่างนะครับ มาช่วยงานกี่วันแล้วสาม
โอ้ยเป็นเดือนแล้ว
เป็นเดือนแล้วนะมันช่วยจนลูกน้องหนีอ่ะนี่ดูดิหล่อยังหล่อไหมสวัสดีผู้ชมด้วยมีท่านผู้ชมด้วยนะครับตอนนี้มีท่านผู้ชมมาประมาณ สี่พันแปดร้อยยี่สิบ user ใช่ป่ะฮะ
ไม่ถูกเลยเยอะจัด
เยอะจัด <laughs> เอาไปชมกันนะครับเขาเชื่อมเขาทำงานกันแบบไหนนะครับนี่เราใช้เอ่อเขาเรียกอะไรวะพี่ ซี โอ ทู นะครับนี่นี่เวลาเชื่อมไอ้ลวดอยู่ฝั่งไหนวะฝั่งนี้ครับเชื่อม ซี โอ ทู นะครับเดี๋ยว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 อันนี้หลุดนะครับใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับนี่เวลาเชื่อมปุ๊บมันเวลาเชื่อมปุ๊บไอ้นี่มันจะไปเนี่ยนี่เขาเรียก ซี โอ ทู อึ๊บมันไม่ล็อกเอาพี่ไปนี่นะครับมันออกไปทางนี้มันออกไปทางนี้นะครับ ซี โอ ทู นะครับตัวเชื่อมข้างในเลยครับก็จะหมุนไปเรื่อยๆปิดไว้ก่อน สองแถวใกล้ถึงคิวหรือยังครับพี่อ่ะ ใกล้แล้วครับอาทิตย์หน้าน่าจะได้เข้ามาทำได้เลยนะครับ อาทิตย์หน้าประมาณอาทิตย์หน้านะ มีสองแถว แถบบางปูบ้านเรา นะครับ อ่ะเดี๋ยวค่อยชมเหรอ เก็บเราเก็บงานข้างในก่อน นี่เดี๋ยวเสร็จจากคันนี้แอลิกชุดใหญ่นะครับ คันโม่งน้อยเสร็จแล้วคันนี้แอลิกชุดใหญ่ก็ จะ ต่อด้วยสองแถวนะครับแล้วก็เป็นรถตู้ถุงลมหลังอย่างเงี้ยครับเพราะว่าจะรอชุดกระบอกไฮดรอลิกอีกล็อตหนึ่งนะครับเพราะว่าอยู่ในโรงงานผลิตอยู่ นะครับ งานวอลเชสซีนะฮะ ให้ดูงานวอลเชสซีนะครับ แล้วก็มีรถ มา อ่า service เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ พาไปดู อันเนี้ยเราตัดออกมาก่อนแล้วเราก็พ่น พ่นกันสนิมเก็บ เก็บก่อนนะครับ ถึงจะเอา ชิ้นนี้นะครับนี่ถึงจะเอาชุดวอลเชสซีเนี่ย เข้าไปเข้าไป เข้าไปเก็บเนี้ยนะครับแล้วก็เจีย เจียขอบตรงเนี้ยเอาสีออกก่อนเอาสีเดิมออกก่อนเพื่อที่จะให้รอยเชื่อม มันเข้ากับตัวเนื้อเนื้อเหล็กได้ดีนะครับเหล็กแค่สี นะครับอันนี้เป็นงานที่อู่ทางร้านทำ นะครับ ที่ร้านก็จะเว้าสามจุดนะครับสามจุด นะครับ สามจุดก็คือตรงกลางด้วยนะครับ ตรงกลางด้วยนะครับ ตรงกลางก็จะมีชุด ชุดชุดเว้า เก็บงานให้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวให้พี่เขาเชื่อมชุดนี้ก่อน นะครับ อันนี้ดูแนวเชื่อมได้ยัง อ่ะเดี๋ยวเราไปดูคันที่มา service ก่อนนะครับ อันนี้เป็นรถลุงเปียก นะครับรถลุงเปียก นะครับติดตั้งไปก็น่าจะ สามปีได้แล้วนะครับ ลำนี้นะครับเป็นถุงลมสี่ลูกสวัสดีครับพี่เปียก
อ้าวสวัสดีครับ
เนี่ยพี่เปียก สามปีได้ไหมพี่แอลิกชุดนี้
ได้แล้วได้
ได้แล้วเนาะ
ได้แล้ว
นะครับติดตั้งข้างในนะครับ ติดตั้งข้างใน ในคอนโซลนะครับวันนี้มาเช็ค
รั่ว
เช็ครั่วอะไรรั่วพี่
ที่แรกคิดว่าวาล์วนึกว่าที่ร้านทำไม่ดี ที่ไหนได้ไม่ไม่มีอะไรรั่วเลย
<laughs> เดี๋ยวอาการนี้เป็นรั่วมานานยัง
สองเดือนแล้วครับ
สองเดือนแล้วหาไม่เจอ
สองเดือนแล้วครับหาไม่เจอ
นะครับ เบื้องต้นก็คือ ลมมันออก ลมล้อหน้าใช่ไหมหน้าหน้าขวา
หน้าขวาหน้าขวา ออก
ออก ก็ก็คือรั่วแหละ
รั่ว
แต่เรายังหาที่รั่วไม่เจอ
ใช่
นะครับ แต่ตอนนี้เราเจอแล้ว
เจอแล้วเราเจอแล้ว
นะครับ นะครับ สาเหตุที่เจอก็คือ
ก็สายอยู่ใต้ท้องรถครับ
อ่าสายลม
ไม่ไม่ได้อ่าไม่ได้ซีล
อ่า
มันรั่วมันมันมันเหมือนมันสีกันนะ
อ่า จริงๆ จริงๆที่ที่ร้านนะครับ ที่ที่ของเราเนี่ย จะไม่ได้ใช้สาย เขาเรียกอะไรพี่ เกจเกจลม
ใช่ใช่อันนี้อันนี้เกล็ดลม
เกจลม อันนี้ยังเป็นเกจลมอยู่นะครับ ก็คือระบบเดิมนะครับ อันนี้คือเป็นระบบเดิมนะครับ ที่เป็นเกจลม แต่ที่ร้านจะเป็น ไฮดรอลิกไม่ใช่ไฮดรอลิก ดิจิตอล
ที่ตั้งที่ตั้ง
ดิจิตอล เป็นเกจดิจิตอล อ่าเดี๋ยวไปดูเกจลมก่อน ไปดูเกจวัดลมก่อน อันนี้จะให้ดูความ แตกต่างนะครับ อันนี้เป็นเกจลมธรรมดา นะครับ อันนี้เป็นเกจวัดลมแบบเป็นเกจเข็ม อ่าแต่ที่ร้านจะเป็นดิจิตอล นะครับ ดิจิตอล ดิจิตอลเป็นแบบไหน เดี๋ยวไปดูคันโน้น ให้ดูความแตกต่างก่อน เดี๋ยวจะอธิบายไปทีเดียวนะว่ามัน เอออุ้ย ต่างกันยังไงนะครับ อันนี้ชาร์จแบตอยู่นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เหลือไปใส่ล้อกับใส่เบรกนะฮะ อ่ะ อันนี้คือดิจิตอลนะครับ นี่คือระบบเกจวัดลมแบบดิจิตอล อ่า มันต่างจากสายลมยังไงนะครับ ก็คือดิจิตอลเนี่ยจะใช้สายไฟนะครับ สายไฟมาจากวาล์ววิ่งมาป้าวิ่งมา มาถึงตรงนี้ นะครับ อันเนี้ยมาถึงตรงนี้ ก็จะอ่านค่าเป็นตัวเลขนะครับ อ่า โอกาสที่เอ่อลมจะรั่วน้อยมากนะครับ น้อยมาก นะครับ อันนี้คือดิจิตอลนะ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะบอกว่ามันมันแตกต่างกับ อ่า เกจลมปกติยังไง นะครับ ระหว่างดิจิตอล อ่า ดิจิตอลกับ สายลมปกติเนี่ย ราคาตัวดิจิตอลเนี่ยจะแพงกว่าเกจวัดลมธรรมดานะครับ ส่วน ข้อดีข้อเสียคือมันก็จะต่างกันนะครับ เรื่อง ถ้า ถ้าสาย เออถ้า เอ่อ เกจวัดลมดิจิตอลรั่ว สมมุติ สมมติว่าอ่านค่าว่าลมมันรั่วเนาะ อ่ะสมมติว่าอ่านค่าว่าลมรั่วปั๊บ เราจะหาจุดจุดรั่วตรงไหนก็คือหนึ่ง ตรงนี้ นะครับ เพราะว่า ถ้าสายดิจิตอลเนี่ยก็เป็นสายไฟเลย โอกาสที่จะรั่วก็คือตรงนี้ นะครับ ตรงนี้ กับอ่า ตรงนี้ข้างหลังแล้วก็ที่ ที่เขาเรียกอะไรพี่ที่ถุงลม
ถุงลม
นะครับแค่นั้นแต่ว่าถ้าเป็น สายเอ่อเกจธรรมดาในเกจลมธรรมดาเนี่ย ก็จะต้องใช้สายเนี่ย เดินไปที่หน้ารถแทนสายไฟเนี่ย ซึ่งเอ่อโอกาสที่มันจะรั่วระหว่างทางเนี่ยมันมีครับ อย่างเช่นเนี่ยมันเบียดตรงนี้ มันเบียดตรงนี้ อันนี้คือสายไปที่เกจวัดลมข้างหน้านะครับ อ่า ถามว่าเอ่อ มันมีโอกาสรั่วไหมมันมีแต่ตอนนี้เราเจอแล้วซึ่งหามาสองเดือนใช่ไหมพี่เปียก อ่ะอยู่ตรงไหนพี่
นี่ครับอยู่ข้างล่าง
อ่าอยู่ข้างล่าง เราเจอที่รั่วแล้วนะครับ แต่นี่เป็นระบบเก่านะครับที่พี่เปียกทำมานะครับ นี่เจอแล้ว
เนี่ยครับอยู่ตรงนี้
อ่าอยู่ตรงนี้นะครับเจอแล้วเจอที่รั่วแล้วนะครับ ซึ่งเราก็หาอยู่นานใช่ไหมพี่
ใช่
เราหาอยู่นานมากนะครับกว่าจะเจอ นะครับแต่ถ้า ถ้าเป็นเกจลมถ้าลมเอ้ยเกจดิจิตอลถ้าลมมันไม่ขึ้น หมายถึงว่าตัวเลขไม่ขึ้นแต่แต่ลมมันไม่ได้รั่วใช่ไหมพี่
ใช่
อ่ะมันก็ไปได้ใช่ปะล่ะ
ใช่ ใช่
อ่ะตัวเลขอ่านค่าเป็นศูนย์เงี้ยเฮ้ย ลมรั่วหรือเปล่าวะแต่ดูลมแล้วลมไม่รั่วแต่ตัวเลขไม่ขึ้นแต่รถก็วิ่งได้แต่อย่างเงี้ย เอ่อ ลมรั่วแน่นอน
รู้แน่นอน
<laughs> รั่วแน่นอนแต่ว่ามันรั่วตรงไหนหวะทีนี้แหละ
ใช่
อ่ามันรั่วตรงไหนหวะก็มานั่งไล่หากันไป นี่หาตั้งแต่ข้างหลังยันข้างหน้าดูไล่ไปนู่นน่ะขึ้นแม่แรงแม่แรงหานู่นน่ะ ไล่ไล่ระบบไปจนจนกว่าจะเจอมันอยู่ตรงนี้เนี่ย นะครับ อันนี้คือความต่างระหว่างดิจิตอลกับเกจลมธรรมดานะครับแต่ว่าอันนี้ของพี่เปียกเป็น เอ่อระบบเก่าที่ติดรถมานะพี่เปียกเนาะ
ใช่ใช่
อ่า ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นดิจิตอลนะครับก็นี่คือเล่าสู่กันฟังว่า อ่าระหว่างดิจิตอล กับ กับกับ กับสายลมธรรมไอเกจลม
ธรรมดา
ธรรมดาเนี่ยมันแตกแตกต่างกันยังไงนะครับ พี่เปียก <laughs> บอกราคาเลย
อะไร ราคาอะไรครับ
บอกขาย
โอ้ขาย
บอกขายเลย
นี่ไงห้าแสน
อ๋อไม่ใช่นางงอนเหรอ <laughs> ไม่ใช่นางงอนเหรอ ลำนี้ขายห้าแสนนะครับให้ทั้งคันนะครับ นี่ นะครับท่านใดสนใจก็ เอ่อ ถามพี่เปียกได้เลยนะครับ ให้ทั้งคันนะครับตอนนี้เจอแล้วเดี๋ยวจะไล่เรื่อง
สายข้อต่อ
เอ่อข้อต่อก่อนนะครับ อ่า ส่วน ลำนี้รถคอกนะครับรถคอก เดี๋ยวมาเล่าสู่กันฟัง นะครับเดี๋ยวมาเล่าสู่กันฟัง อ่าพรุ่งนี้น่าจะเสร็จนะครับรถคอก อ่า รถคอกแบบสองถุง นะครับสองถุงแต่ยังมีแหนบอยู่นะครับลูกค้าอยากได้แบบนี้ก็จัดให้นะครับ จัดให้เดี๋ยว เดี๋ยวมาเล่า มารีวิวให้ฟังว่าระบบเป็นแบบไหนนะครับใช้งานยังไงนะครับ รถมา service แล้วก็ถ่ายให้ดูนะครับ ถ่ายให้ดู เดี๋ยวไปดู ลูกพี่เชื่อมก่อน นะครับโหแสบตามาก นี่งานมอเตอร์ซีนะครับงานมอเตอร์ซีงานเชื่อม วันนี้น้องแมนสิบสองล้อผมล่ะอ๋อสิบสองล้ออยู่อู่นู่น เดี๋ยวค่อยไปทำงานทำเอาตรงนี้ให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 ้เคลียร์ก่อน สวัสดีพี่เดนนะครับทักทายทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ พี่เด่นมาจะอยากกินอะไรบอกบอกเลยบอกเลย กินกุ้ง ครับ สวัสดีพี่ป้อง ช่างนกมาได้ไง เสร็จแล้ว นี่ไง โอ้ยเทพเจ้าในการเชื่อมเหรอวะเนี่ย นี่ครับแนวเชื่อม เกล็ดปลาไหลเลยเนี่ยปลาไหลไฟฟ้าด้วย นะครับนี่เป็นแนวเชื่อมเอ่อ เอ่อของของเครื่องตู้เชื่อม ซี โอ ทู นะครับนี่ นะครับตู้เชื่อม ซี โอ ทู นะครับจะได้แนวเชื่อมประมาณนี้นะครับสวยๆนะครับ สวยๆ ได้แนวเชื่อมประมาณนี้ เอฟ ซี โคราชนะครับทักทายด้วยครับผม นี่คนบ้านเดียวกัน น้ำท่วมไม่เอ่ยโคราช ที่บ้านผมท่วมเรียบร้อยนะครับโคราช นี่นะครับแนวเชื่อม ประมาณนี้นะครับแนวเชื่อมนะครับ ส่วนรูยึด เอ่อ เขาเรียกอะไรวะ เซนเซอร์เบรก ใช่ไหมตรงเนี้ย ก็ยังยึดได้เหมือนเดิมนะครับนี่ตำแหน่งรูยังอยู่เหมือนเดิมนะครับก็จะทำชุด ไอเนี้ย หลบ หลบรูเพื่อที่จะยึด ให้มันอยู่ตำแหน่งเดิมนะครับนี่ แนวเชื่อมประมาณนี้อ่ะลูกพี่จัดการต่อนะครับ นี่ดูเบื้องหลังการทำงานนะครับ เบื้องหลังการทำงานเบื้องหลังการติดตั้งเบื้องหลังการ service นะครับ ตอนนี้เป็นชุด ปั๊มลมเฮอริเคน นะครับซึ่งก็จะใส่ ไว้หน้าเครื่องนะครับตอนนี้ติดตั้งเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับติดตั้งเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ ชุดปั๊มลมเฮอริเคนนะครับ ให้ดูความเป็นกระใสนะครับให้ดูความเป็นกระใส นะครับเพิ่ม ระบบขึ้นมาหน้าเครื่องนะครับ นะครับสวัสดีพี่พี นะครับ เห็นไหมเห็นสายพานอีกเส้นไหมครับ ที่เพิ่มขึ้นมานะครับนี่เป็นชุด เฮอริเคนที่ติดตั้งขึ้นมาใหม่นะครับ ให้ดูงานให้ดูงาน นะครับให้ดูงานนะครับเนี่ย นะครับ งานติดตั้งเฮอริเคนนะครับ เพื่อเพิ่มสายพานเส้นนี้ขึ้นมานะครับเพิ่มวินนะครับ เพิ่มระบบ เอ่อกลไกขึ้นมานะครับเพื่อที่จะปั๊มลม เป็นระบบ เป็นระบบ สายพานนะครับ ก็จะเร็วกว่าปั๊มลมไฟฟ้า แล้วก็แรงกว่า เงียบกว่านะครับแต่ว่าราคาค่อนข้างแพง นะครับ นี่เป็นชุดเฮอริเคนนะครับ สวัสดีพี่แจ็คนะครับ เดี๋ยวเดือนหน้าไปใส่ เฮอริเคน จัดไปลูกเพ่ <laughs> เดี๋ยวนี้ดูลุงเปียก service ก่อน
เรียบร้อยครับใส่เรียบร้อย ปรับปรุงเรียบร้อย
ปาปูเรียบร้อย
ครับไม่รั่ว
ไม่รั่ว
เดี๋ยวไปดูเกจทีนี้
<laughs> ลุงเปียกก็รักษาโควิดหายแล้วนะครับ นี่
เรียบร้อยโอ้โลกดังขนาดนี้ต้องเป็น โรคระดับโลกเลยนะดังมาก
ผมก็สุ่มเสี่ยงนะเนี่ยพี่เปียก <laughs> พี่ชายกับพี่สะใภ้ไปโรงพยาบาลเมื่อวานนี้ <laughs> เออ
ต้องกักตัวแล้ว กักตัวสิบสี่วันที่ไหนดีอะ
มาแนะนำหน่อยลูกพี่
ไหนดีวะ
เราก็หาเรื่องใช่ป่ะ
เออ
ก็หาเรื่อง <laughs> พี่เด่นบอกยังไม่สุดจะเอาเฮอริเคนให้ได้เหมือนกันลำนี้ก็มีเฮอริเคนนะเนี่ย ใช่เปล่า เนี่ย ลำนี้ก็เฮอริเคนนะเดี๋ยวดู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  โอ้ยห้าขายห้าแสนใช่ไหมพี่ ขายห้าแสนใช่ป่ะ
ใช่
คุ้มพี่คุ้มนี่ลำนี้ก็มีเฮอริเคนนะครับ มีเฮอริเคนด้วยนะครับลำนี้ นะครับมีเฮอริเคนด้วยนะฮะ
แต่ไม่ถ่ายตัดหน้าอายเขามันเลอะ
มัน มองไม่เห็นเฮอริเคนเลย มีเฮอริเคนด้วยนะครับ
ต้องเปิดดูข้างบน
เออมีเฮอริเคนด้วยแล้วก็ ปั๊มลมสี่ตัว เนี่ยปั๊มลมใส่สี่ตัวเลย นะครับแต่เป็นปั๊ม ปั๊มเก่าที่พี่เปียกใส่มาแต่ว่ามา มาเดินไอ้นี่ใหม่นะครับอันนี้เป็นเซตเซตเก่าของของพี่เปียกทำมานะครับแต่ว่า แต่ว่าระบบเนี้ยนะครับวาล์ว กับ อันเนี้ยผมจัดการให้ใหม่ นะครับแต่แต่ยังไม่ได้เอ่อเอาไปชุบนะครับพี่เปียกแกชอบแบบนี้ นะครับ คันนี้ปั๊มลมสี่ตัวแล้วก็เฮอริเคนด้วยแต่แต่จริงๆปั๊มลมปั๊มลมไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่แล้วเนี่ย
ไม่ได้ใช้เลยครับ
ส่วนใหญ่เฮอริเคนอย่างเดียว
ใช่
ระหว่างอันนี้ถามผู้ใช้งานจริงระหว่างปั๊มสี่ตัวกับเฮอริเคนตัวเดียวอันไหนแรงกว่าพี่
เฮอริเคนตัวเดียว
แรงกว่า
แรง
แรงกว่าเยอะเงียบกว่าเยอะ
แรงกว่าเยอะเลยใช่ใช่
เร็วกว่าด้วย
ใช่ไม่ต้องเปลืองไฟด้วย
ไม่เปลืองไฟด้วยนะครับแต่แพงนิดนึง
ใช่ ใช่ อันนั้นคุ้ม
ไอไอสี่ไอสี่ตัวนี้ตีซักสองหมื่นนะ
อือฮึ
เฮอริเคนสามหมื่น
ใช่
อันไหนจบกว่าพี่
เฮอริเคน
อ่า
เพราะตอนนี้ยังยังยังไม่ได้ใช้ปั๊มเลยเนี่ยต่อไปงั้นแหละให้รู้ว่ามีปั๊มลม
เดี๋ยว <laughs> อ่าให้รู้ว่ามีปั๊มลม บางคนถามพี่ใส่สี่ตัวได้ไหมได้ใส่ปั๊มลมสี่ตัวได้แต่ว่าเราไม่แนะนำ อ่า
ใช่
นะครับเราไม่แนะนำเพราะว่าปั๊มสี่ตัวมันก็กินไฟเยอะขึ้นใช่ไหมพี่อ่ากินไฟเยอะขึ้น
ใช่กินไฟเยอะขึ้นใช่ ใช่
เอาความแรงอ่ะไปเพิ่มเฮอริเคนจบกว่านะครับ
ใช่ แล้วไม่ต้องเปลืองพื้นที่ด้วย
ไม่เปลืองพื้นที่ด้วยนะครับ
ใช่
ไม่ฉุดกำลังเครื่องด้วยอ่าไม่ฉุดกำลังเครื่องด้วยนะครับบางคนว่าเฮ้ยมันจะฉุดกำลังเครื่องหรือเปล่าแต่ว่าไม่ฉุดนะครับ
ต้อง ใช่ใช่ ไม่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 ปกติครับความแรงเท่าเดิมเพราะผมวิ่งรถผมวิ่งไปร้อยยี่สิบพอใส่มาก็ร้อยยี่สิบเหมือนเดิม
อ่าปกติ เทียบ มันก็เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
<laughs> เอาเทียบง่ายๆระหว่างเฮอริเคนกับ คอมแอร์ กับแอร์เนี่ยอ่ะ อ่าระหว่างเราเทียบกันมาแล้วว่า แอร์ทำงานกับเฮอริเคนทำงานเนี่ยแอร์จะฉุดรอบเครื่อง
ใช่ถูกต้องใช่
อ่าแต่เปิดเฮอริเคนปั๊บไม่ฉุด
ไม่ฉุดไม่ฉุด
อ่าแล้วทำ ทำความ ทำแรงดันตั้งแต่ศูนย์ถึงสองร้อย ไม่ถึงหนึ่งนาที
อ่ายิ่งยิ่งถ้าเราขับไปด้วยนะมันจะขึ้นเร็ว
อ่า อ่ามันขึ้นตามรอบเครื่องอ่ามันขึ้นตามรอบเครื่องแล้วก็เราสามารถ
รอบเครื่องใช่
เอ่อทำเขาเรียกอะไร แรงดันให้มันเกินสองร้อยได้ด้วย
ได้สองร้อยห้าสิบได้
อ่า สองร้อยห้าสิบได้ทีนี้ถ้าถ้าเกินสองร้อยห้าสิบข้อดีคืออะไรมันสามารถยกได้สูงปึ้งสูงเลย
ใช่ใช่
นะครับ มันก็จะ ต้องอธิบายอย่างนี้ว่า
เพราะลมเพราะลมมันเยอะขึ้น
อ่าแรงดัน แรงดันเนี่ยสมมติว่าแรงดันในถังเนี่ย มีสองถัง ไม่ได้หมายความว่ามีสองถังแล้วมันจะยกได้สูงนะ
ไม่ไม่
อ่า
ของถังลมลมเท่าเดิม
อ่าลมเท่าเดิม
ใช่
แต่ว่ามันอาจจะเล่นได้มากขึ้น
ใช่
อ่าแต่ว่าถ้าสองถังแรงดันสามร้อยสมมติ
อืม
อันเนี้ยสูงปี๊ดแน่อ่าเพราะมีกำลังที่จะถีบอ่า
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
บางคนเข้าใจว่าเฮ้ยพี่ผมเพิ่มสองถังได้ไหมอ่าไม่ไม่เขาเรียกว่าอะไร
ไม่ไม่จำเป็นอ่ะถ้าถ้าเราถ้าเราไม่มีตัวชุดนะ
อ่า คือบางคนไม่เข้าใจนะพี่บางคนไม่เข้าใจว่า
อ่า
เพิ่มสองถังเฮ้ยมันจะยกได้สูงขึ้นไม่ใช่นะครับไม่ใช่นะครับเพิ่มสองถังจะเก็บลมได้มากขึ้น
ใช่ถูกต้อง
แต่แต่แรงดันในถังคือเท่าเดิมหมายความว่า
เท่าเดิม
อ่าสมมติว่ามันมันเต็มที่สองร้อยอ่า เรายกขึ้นสมมติถังเดียวอาจจะยกขึ้นยกลงได้ห้ารอบแต่สองถังอาจจะได้เจ็ดแปดรอบอย่างนี้นะครับ อ่า
ขออนุญาตเก็บสายก่อน
อ่ะต่อแล้วพี่
ต่อแล้วเรียบร้อยแล้วไม่รั่วแล้ว
อ่า ไม่รั่วแล้ว <laughs> จบข่าวหามาสองเดือน <laughs> อ่ะ วันนี้พาชม เบื้องหลังการทำงานนะครับก็ ให้เห็นแนวทางนะครับแล้วก็ ท่านใดอยากทำนะครับสงสัยระบบตรงไหนก็โทรมาถามได้นะครับเดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะครับ ถ้าโทรมาถามมันจะได้รายละเอียดที่เยอะขึ้นนะครับ นะครับถ้าโทรมาถามจะได้รายละเอียดที่เยอะขึ้นแล้วก็ ตอนนี้คิวเริ่มว่างแล้วนะครับเริ่มว่างแล้วนะครับสวัสดีพี่ตั้มนะครับสวัสดีพี่ลุงนะครับ หลงกล้วยเซอร์วิสนะครับทักทายทุกคนด้วยนะครับก็ โคราชน้ำท่วมเลยนะครับโคราชน้ำท่วมบ้านผมก็ท่วมครับที่โคราช นะครับบ้านผมก็ท่วมนะครับ <laughs> ท่วมทุกที่ตอนนี้ นะครับ อ่ะ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับติดตามผลงานนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ ทั้งช่องทางเพจ YouTube ด้วยนะครับเดี๋ยวเอาคลิปนี้ไปลง YouTube ด้วยนะครับฝากกดไลค์ กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบาย